สำหรับชาวกรกฎในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ ก็เป็นปีที่มีความผันผวนนะ ไม่ว่าจะเป็นเวลาดาวดีนะคะ ก็จะส่งผลดีสุดๆ ในขณะเดียวกันจังหวะที่ดาวอยู่ในภพเรือนที่ไม่ค่อยมั่นคงนะคะ ก็ทำให้ชาวกรกฎต้องประคับประคองตัวพอสมควรนะ กับ ห้า เรื่องที่เกินคาดสำหรับชาวกรกฎมีเรื่องใดบ้างไปอัปเดตกันได้ หากสนใจเรื่องดวงดาวเล่าสู่กันฟัง ฝากกดติดตามไว้นะคะ ชาวกรกฎนะคะ เป็นคนที่มีความอ่อนโยนนะคะ เป็นคนอ่อนไหวง่ายเปี่ยมด้วยความผูกพันกับครอบครัวเรียกว่าเป็นผู้เสียสละผู้ให้นะคะ สำหรับในปี หกเก้า นะ ถือว่าเป็นจังหวะชีวิตของชาวกรกฎนะคะ ที่มีความพลิกผันเปลี่ยนแปลงโดยในช่วงแรกเนี่ยก็คือมกราคมถึงพฤษภาคมนะ เป็นช่วงที่ดาวพฤหัสเจ้าเรือนสุภะและอริ โคจรเข้าสู่ภพเรือนวินาศด้วยกำลังที่เรียกว่าประนะคะ ดาวพฤหัสของชาวกรกฎส่งผลในข้อแรกนะคะ ก็คือเป็นตัวแทนเรื่องความเจริญก้าวหน้าผู้หลักผู้ใหญ่ มีกำลังอ่อนนะคะ แล้วก็ไปอยู่ในภพเรือนเบื้องหลังทำให้ชีวิตของชาวกรกฎในช่วง สี่ห้า เดือนแรกนะ เป็นช่วงที่ต้องอดทน เพราะว่าชีวิตก็จะอยู่ในเชิงเบื้องหลังนะคะ ยังต้องทำภารกิจแบบปิดทองหลังพระหรือบางครั้งทำความดีมักไม่ค่อยมีคนเห็น ความสามารถถึงแม้จะมีนะคะ หรือโดดเด่นก็อยู่ในจุดที่ไม่ค่อยฉายแสงเท่าไหร่นัก เรียกว่าเป็นช่วงที่ชาวกรกฎต้องประคับประคองตนเองในเชิงจิตใจนะ เรียกว่าหากมีเป้าหมายมีความหนักแน่น มีความสามารถนะคะ ก็ทำหน้าที่ของเราต่อเนื่องไป ดาวพฤหัสไปอยู่ในภพเรือนนี้ทำให้ชาวกรกฎจะมีสภาวะของความไม่ค่อยโดดเด่นเชิงหน้าตาสังคมตำแหน่งนะ เรียกว่าจะเป็นความสันโดษความเงียบนะคะ หรือแม้แต่เรื่องราวการกลับเข้าสู่สภาวะการฝึกจิตฝึกใจนะ เป็นความสงบที่มาเยือนชาวกรกฎ ไม่ว่าจะเป็นภารกิจหน้าที่นะคะ ก็ทำอยู่เบื้องหลังหรือแม้แต่การจะได้รับผลสำเร็จหรือสิ่งใดเป็นความร่ำรวยมั่งคั่งก็มักจะเป็นอย่างเงียบๆ หรือว่าชีวิตก็จะเข้าสู่ความสันโดษเรียบง่ายนะคะ หรือแม้แต่การอยากปลีกตัวออกจากสังคมเพื่อไปทำภารกิจส่วนตัวบางอย่างก็เป็นได้สำหรับจุดเปลี่ยนของชาวกรกฎนะคะ อยู่ที่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป เรียกว่าท้ายท้ายเดือนดาวพฤหัสออกจากภพเรือนวินาศเข้ามาทับลัคนากลายเป็นมหาอุดนะคะ ดังนั้นกำลังของความเป็นสุภะคือความเจริญก็จะพุ่งแรงขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ชีวิตเหมือนเข้าสู่บทบาทใหม่ๆในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป โดยเฉพาะนะคะจากการที่อยู่เบื้องหลังทำสิ่งเงียบๆนะ จากนี้ก็จะกลับเข้าสู่เรื่องของความโดดเด่นเชิงสังคมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยศศักดิ์ตำแหน่งหน้าตาความดีงามต่างๆมันก็มาฉายแสงในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป รวมไปถึงดาวอริก็มีความสูงส่งไปด้วย ดังนั้นชีวิตก็เข้าสู่เรื่องของการมีเป้าหมายนะคะ บางท่านเข้าสู่สนามสอบนะ การเก็บตัวที่ผ่านมาอาจจะเพื่อเป้าหมายบางอย่างที่ต้องต่อสู้ในช่วงหลังเดือนพฤษภาคมไปก็หมายความอย่างนั้นได้นะคะ ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงแบบรุนแรงนะ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนต่อนะคะ การย้ายที่อยู่อาศัย การเปลี่ยนงานหรือแม้แต่การปรับเปลี่ยนบทบาทในชีวิต ซึ่งนำไปสู่เรื่องราวที่ มาพร้อมกับความเหน็ดเหนื่อยการต่อสู้แต่ก็ทำให้ชีวิตและวาสนาของชาวกรกฎดีขึ้นด้วยนะคะโดยรวมถือว่าในช่วงปีหกเก้านะคะเปิดปีใหม่มาทำให้ชาวกรกฎอาจจะมีลักษณะความแบกรับนะคะภารกิจที่ต้องแบกรับไปอย่างเงียบๆนะหรือแม้แต่เรื่องราวเป้าหมายชีวิตของชาวกรกฎที่ยังคงต้องบากบั่นฝ่าฟันในขณะเดียวกันความสำเร็จรออยู่ในช่วงพฤษภาคมเป็นต้นไป สำหรับในข้อต่อมานะคะเป็นช่วงเวลาที่ดาวเสาร์ก็จะโคจรเข้าสู่ภพเรือนสุภะในช่วงกุมภาพันธ์ไปนะคะดาวเสาร์ของชาวกรกฎจะเป็นความหมายของผู้อุปถัมภ์นะคะคู่ครองคู่ค้าคู่สัญญาหรือแม้แต่คู่กรณีก็ได้นะชาวกรกฎมีแนวโน้มนะคะเรื่องราวของผู้อุปถัมภ์เกิดขึ้นนะไม่ว่าจะอยู่ๆก็สามารถที่จะพึ่งพาคู่ครองได้มากขึ้นนะคะบางท่านเป็นความเจริญก้าวหน้าอยู่กับการได้คู่ค้าใหม่ๆหรือการเซ็นสัญญาร่วมมือมีโอกาสได้มอบหมายงานสำคัญหรือแม้แต่การได้คู่คิดนะคะหรือการได้คนคบหาใหม่ๆเนื่องจากดาวเสาร์เข้าสู่ภพเรือนความสุขความเจริญเป็นความหมายเรื่องราวเชิงสินทรัพย์นะคะไม่ว่าจะเป็นที่ดินเลือกสวนไร่นาสิ่งที่ผ่อนชำระระยะยาวหรือเรื่องยากๆของชาวกรกฎก่อเกิดเป็นความเจริญนะบางท่านลงทุนระยะยาวมานานก็มีโอกาสได้เก็บเกี่ยวในช่วงนี้นะคะหรือการได้สินทรัพย์ขนาดใหญ่มาพร้อมกับภาระแบกรับได้ว่าชีวิตก้าวหน้าไปอีกขั้นหนึ่งแต่ก็มาพร้อมกับสิ่งที่ชาวกรกฎต้องแบกรับและมีวินัยเกี่ยวข้องกับเรื่องราวความก้าวหน้าความอดทนนะเรียกว่าชีวิตก็ขยับไปอีก step หนึ่งก่อเกิดผู้อุปถัมภ์ไม่คาดหมายนะคะไม่ว่าจะเรื่องเพศตรงข้ามนะคะเรื่องของการร่วมหุ้นเชิงการค้าการมี partner หุ้นส่วนการมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยนะคะหรือแม้แต่การได้เจอเจอกัลยาณมิตรเกื้อหนุนดีๆสำหรับในข้อต่อมานะคะเป็นความเกินคาดจากดาวราหูที่เป็นเจ้าเรือนมรณะได้กำลังมาตรฐานเป็นเกษตราธิบดีนะคะถือว่าเป็นความเข้มแข็งของดาวราหูซึ่งภพเรือนมรณะก็คืออยู่ตรงข้ามกับเรื่องการเงินดังนั้นราหูนะคะก็จะนำพาเรื่องราวความหมายมรณะมาสู่ชาวกรกฎได้ไม่ว่าจะเป็นการได้ประโยชน์จากมรดกนะคะเรื่องกองทุนหุ้นส่วนการลงทุนที่เป็นระยะยาวหรือว่าสิ่งที่ทำไว้นานแล้วระยะนี้ก็เก็บเกี่ยวออกดอกออกผล การได้มาซึ่งอำนาจนะคะในการบริหารจัดการทรัพย์สินเก่าๆเดิมๆของครอบครัวหรือแม้แต่การได้รับเงินแปลกๆประเภทเงินประกันเงินชดเชยนะคะการครบวาระครบสัญญาบางอย่างทำให้ได้รับเงินก้อนนะหรือแม้แต่ชาวกรกฎหาเงินได้เป็นกอบเป็นกำจากธุรกิจประเภทความป่วยความเจ็บการรักษาการพัดพรากต่างๆแหล่งทางการเงินนะคะอาจมีความสม่ำเสมอเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษาหรือแม้แต่เรื่องราวบางอย่างที่เป็นเชิงการแปรรูปแปรสภาพแปลงค่าเงินต่างๆทำให้ชาวกรกฎได้ส่วนแบ่งผลกำไรหรือว่าเปอร์เซ็นต์จากลักษณะเหล่านี้ได้เกี่ยวข้องกับเงินก้อนนะคะเป็นระยะบางท่านก็คือได้เงินก้อนเป็นช่วงแต่ก็จับจ่ายใช้สอยมากด้วยเช่นกันเนื่องจากราหู เล็งสัมพันธ์ภพเรือนการเงินก็ทำให้เรื่องราวรายจ่ายนะคะที่เกี่ยวข้องกับมรณะก็มีประจำด้วยไม่ว่าจะเป็นการดูแลความเป็นอยู่สุขภาพคนรอบตัวนะคะรายจ่ายประเภทซ่อมแซมหรือแม้แต่เรื่องราวการใช้จ่ายเพื่อปิดจบปัญหาก็จะมีมาให้ชาวกรกฎได้คิดอ่านอยู่บ่อยๆโดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองกับในข้อต่อมานะคะเป็นเรื่องความผันผวนนะก็คือบางอย่างเนี่ยเกินคาดพลิกผันได้โดยดาวมฤตยูอยู่ในภพเรือนลาภะนะคะภพลาภะก็คือเรื่องราวผลประโยชน์รายได้สิ่งที่เกินความคาดหวังนะหรือแม้แต่โชคลาภโชคดีต่างๆมีดาวผันผวนไปอยู่ทำให้ความขึ้นขึ้นลงลงของลาภผลของชาวกรกฎก็เกิดขึ้นนะเช่นบันดาลให้บางช่วง มีโชคลาภมาจากเรื่องแปลกๆนะคะไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ไม่เคยคิดว่าจะได้นะคะเรื่องราวสัมพันธ์กับเทคโนโลยีใหม่ๆเรื่องสกุลเงินที่ออกใหม่ไม่ว่าจะเป็นเงินดิจิตอลนะคะธุรกิจล้ำยุคหรือแม้แต่การเรียนรู้นวัตกรรมเทคโนโลยีนะระยะนี้ก็มีลาภผลแปลกๆได้ในขณะเดียวกันมันก็เกิดความผันผวนก็คือลาภผลของชาวกรกฎมักจะสวิงนะไม่ว่าจะเป็นบางช่วงก็ดีบางช่วงก็ควบคุมไม่ได้นะคะหรือบางช่วงก็อาจจะไม่ค่อยดีเรียกว่ามันจะไม่ค่อยสม่ำเสมอดังนั้นเวลามีมาก็รีบคว้าไว้เพราะมันก็ไม่ยั่งยืนการลงทุนเสี่ยงโชคในเชิงมาไวไปไวก็ต้องระวังความผันผวนเพราะว่าจะมีการปรับเปลี่ยนค่อนข้างรวดเร็วนะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องราวที่ขึ้นแรงลงแรงนะคะดังนั้นชาวกรกฎก็มีความเสี่ยงกับเรื่องการเงินการลงทุนพอสมควรนอกจากนี้ก็เป็นความหมายแหล่งช่องทางรายได้ผลประโยชน์ของชาวกรกฎที่มันจะมีการเปลี่ยนแปลงในปีหกเก้าได้เช่นกันดังนั้นก็เป็นระยะที่ลาภผลของชาวกรกฎถูกรบกวนด้วยดาวมฤตยูนะคะบางจังหวะได้ปุบปับในขณะที่ความผันผวนไม่แน่นอนก็เกิดขึ้นกับเรื่องเหล่านี้ด้วยสำหรับในข้อสุดท้ายนะคะชาวกรกฎต้องระวังความผิดพลาดนะคะที่อาจจะเกินคาดได้เพราะว่าดาวพฤหัสในช่วงแรกอยู่ในภพเรือนวินาศนะคะอันหมายถึงการไปเกี่ยวข้องกับเรื่องราวความผิดพลาดเชิงการตัดสินใจนะคะบางอย่างเป็นเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่การแสดงออกหรือการวางตัวซึ่งชาวกรกฎต้องระมัดระวังเพราะดาวพฤหัสจะเปลี่ยนแปลงมาทับลัคนาซึ่งความผิดพลาดในอดีตอาจทำให้ชาวกรกฎเกิดอุปสรรคขึ้นในภายหลังดังนั้นชีวิตในปีหกเก้านะคะจะทำอะไรต้องมีสติรอบคอบนะคะจะตัดสินใจอะไรที่ใหญ่ๆต้องคิดอ่านหลายๆรอบเรื่องราวประเภทกฎเกณฑ์กฎหมายกฎระเบียบนะคะถือว่าในช่วงต้นต้นปีต้องระวังเป็นพิเศษเพราะดาวพฤหัสจะเข้าไปอยู่ในภพเรือนความผิดพลาดนะคะสิ่งที่คาดไม่ถึงหรือแม้แต่การไปเกี่ยวข้องกับเรื่องราวเทาๆหรือไม่มีกฎเกณฑ์กฎระเบียบแน่ชัดบางครั้งนำมาซึ่งความเดือดร้อนในภายหลังเป็นปีที่ชีวิตผูกพันกับเรื่องราวเชิงสุขภาพนะคะบางครั้งก็เป็นการดูแลตนเองมากขึ้นเนื่องจากถึงวัยที่มีการเปลี่ยนแปลงส่วนต่างๆอย่างเด่นชัดนะหรือแม้แต่เรื่องราวการดูแลสุขภาพความเป็นอยู่ของคนรอบตัวในปีหกเก้านะคะบางอย่างที่ไปต่อไม่ได้ก็จะมีอันจบลงนะในขณะที่จะมีเรื่องราวใหม่ๆมาให้ชาวกรกฎได้ เรียนรู้ศึกษาค้นคว้านะคะ หรือมีความหวังกับเรื่องราวใหม่ๆ เพราะว่าดาวมรณะถือว่าเป็นดาวที่มีความเสถียรมั่นคงไปจนถึงปลายปี ดังนั้นบางอย่างก็มีการจบจากนะคะ จบวาระหรือแม้แต่การเปลี่ยนแปลงรอบตัวมีมาให้ชาวกรกฎปรับตัวอยู่บ่อยๆนะคะสำหรับชาวกรกฎในปี หกเก้า นะคะ ดาวพฤหัสโคจรถึงสามภพเรือนนะคะ จะเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่องใดของชาวกรกฎในช่วงเวลาใดบ้างก็สามารถดูเนื้อหาพิเศษได้ในส่วนของสมาชิกช่องนะคะ กดที่ปุ่มสมัครใต้คลิปนี้ก็จะมีรายละเอียดแจ้งไว้นะคะ ขอให้ปี หกเก้า นะคะ เป็นปีที่ชีวิตของชาวกรกฎมีจังหวะพุ่งแรงนะคะ สิ่งใดที่เป็นเรื่องความอดทนความภาคเพียรในช่วงแรกๆนะ ก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้และไปได้ผลลัพธ์ที่โดดเด่นร่ำรวยสมดังตั้งใจทุกประการนะคะ กลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ